โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ก็จะมาตกปลานะฮะ วันนี้จะมาตกปลาหมายเด็ดนะเพื่อนๆหมายตะเกียบนะเพื่อนๆหมายตะเกียบก็หมายนี้ก็หมายเด็ดนะเพื่อนๆสำหรับผมเนาะ ก็วันนี้รู้สึกว่าน้ำดี น้ำดี คลื่นไม่แรงนะ ลมก็ไม่แรงเพื่อนๆถือว่าน้ำสวยมากเลยวันนี้ น้ำก็เต็ม ผมว่าน้ำอย่างนี้ก็โอกาสที่จะได้ปลาพวกไอสากก็มีสูงมากเลยเพื่อนๆก็เวลานี้ก็เวลาประมาณตี 2นะครับเพื่อนๆผมมาตี 2นะ ก็วันนี้ใช้เหยื่อปลาทูนะเพื่อนๆวันนี้ผมมีปลาทูมาเนี่ยฮะปลาทูมา4ตัวนะเพื่อนจะให้ดูนะฮะ เหยื่อปลาทู4ตัวเพื่อน นี่ครับผมเพื่อน นี่ครับ มีเหยื่อมา4ตัวเพื่อน <laughs> นี่ครับ ผมซื้อมาครึ่งกิโลเพื่อน บอกเลยว่าปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย4ตัวในครึ่งโลนะเพื่อนเชื่อไหม นี่ครับ ก็มาดูกัน ปลาทู4ตัวนี้ก็วันนี้ผมเอามา2คันนะ2คันเพื่อน2คันฮะ มีคันเล็กนะเพื่อนเนี่ยคันเล็กนะฮะ เอาไว้ตกปลาเล็ก แล้วก็คันใหญ่นะเอามาคันเดียวครับเพื่อนวันนี้ นี่ครับคันเบส คันนี้ก็10ฟุตนะฮะเพื่อนลอกก็ลอกเบสลอกเดิมๆนะเพื่อนที่ผมใช้ประจำนะฮะลอกนึงก็ของเพนนะเพน ยี่ห้อเพนนะฮะ โอเคทุกคน ขออนุญาต ไปเตรียมเหยื่อกันนะฮะ แล้วก็เรามาตกกันเลยถือว่ามีลุ้นนะเพื่อนผมมั่นใจมากเลยวันนี้ก็เหมือนเดิมนะสายเดียวครับผมก็โอเคทุกคน ขออนุญาตเตรียมเหยื่อกันนะฮะโอเคเพื่อนขออนุญาต หั่นเหยื่อก่อนนะฮะน้ามือใหม่นะฮะที่ยังไม่รู้ว่าตกปลาชายฝั่งตกปลาไอสากเนาะใช้เหยื่อแบบประเภทไหนเนาะผมใช้เหยื่อปลาทูนะฮะณที่นี้ปลาทูผมตัวใหญ่ใช่ไหมเพื่อนผมก็ต้องแลกครึ่งนะ ที่จริงอะตัดครึ่งก็ได้นะฮะตัดครึ่งเกี่ยวแล้วก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอา ผ่าซีกนะฮะเอาซีกนะ แบบนี้เพื่อน ผมจะเกี่ยวครึ่งตัวนะฮะซีกนะฮะเพื่อน ประมาณนี้เพื่อนแลกเนื้อนะ นี่ฮะเพื่อน ผมผ่าแล้วกันเพื่อน แต่หัวไม่เอานะฮะเก็บไว้ก่อนหัว เนี่ยประมาณนี้เพื่อน ตอนนี้ผมใช้ใส่สลิง50ปอนด์นะเพื่อน ใส่50ปอนด์นะฮะ เพื่อเจอผิดคิ้วนะฮะ ก็ตะขอนั้นก็เบอร์18เพื่อน เบอร์18นะฮะ ของไพโอเนียผมใช้อยู่เพื่อนเพราะว่ามันถูกดีเพื่อนไม่แพง ก็นี่ฮะผมเกี่ยวเหยื่อนะเพื่อนดูนะฮะ นี่ เบ็ด2ตัว ดีกว่า ผมว่านะ ดึงมา โอ้ยเนื้อช้ำ เนี่ย ผมชอบใช้เบ็ดสองตัวเพื่อน ตัวเดียวไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ เดี๋ยวเริ่มเละ โอเคเพื่อน <coughs> นี่ครับ นี่ฮะ โอ้ ประมาณนี้เพื่อนเนาะเกี่ยวเหยื่อนะเพื่อน กรณีแรก ปลาทูครึ่งนะฮะ เวลาปลางับยังไงก็ต้องโดนเบ็ดเพื่อน โอเคขออนุญาต โอเคทุกคนขออนุญาตตีเบ็ดกันนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมตีเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้ก็รอ ตั้งคันให้ เรียบร้อยแล้วก็รอนะเพื่อนรอ พอเราตีเสร็จก็มีหน้าที่รอนะเพื่อนก็รอต่อไปฮะตอนนี้ฮะคันเดียวเอาไว้คันเล็กเอาไว้ตีตอนเช้านะเพื่อนตอนนี้ยังไม่ตีนะฮะ ก็ค่อยเฝ้าที่จริงนะเพื่อนคันเล็กนะเอาไว้ตีตอนเช้าแล้วกันนะเพื่อนเนาะตอนนี้เวลาตีสองผมจะไม่ตีนะฮะเอาไว้ตีน้ำเช้าคันเล็กๆตอนนี้ก็ลุ้นแค่คันใหญ่ตอนนี้นะฮะเรามาลุ้นแค่คันเดียวพอนะฮะคันใหญ่เนาะแต่คันเล็กจะยังไม่ตีนะฮะเอาไว้ตีตอนเช้าตอนนี้ก็ลุ้นกันยาวๆนะฮะคันเล็กคันใหญ่นะลุ้นกันไปยาวๆแล้วกันนะฮะบอกเลยว่าน้ำดีน้ำสวยนะวันนี้มีโอกาสลุ้นมากเลยวันนี้หวังว่ามีอะไรเด็ดๆมากินนะวันนี้นะเนาะน้ำอย่างงี้ต้องมีตัวมากินบ้างนะไอ้สากอย่างเงี้ย ไม้นี้ไม้เด็ดโอเคทุกคนไปตามชมกันเลยครับผมโอเคทุกคน ตอนนี้ก็ตกไปอยู่สักพักไงนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ยก็ยังลุ้นกันต่อไปนะฮะยังเงียบๆอยู่เลยนะแต่ว่า เมื่อกี้นี่ก็มีตอดอยู่หน่อยนะแต่ว่ามันไม่ลาก โอเคเพื่อนๆตอนนี้ตกปลาอยู่สักพัก เป็นชั่วโมงเลยนะเพื่อน ปลายังไม่กินเลยนะเพื่อนก็เรียกว่า ลองเปลี่ยนแนวดูนะฮะเอาคันเล็กก็ผูกเบ็ดเรียบร้อยนะเพื่อนลองตกปลาเล็กบ้างนะเพื่อนเนาะเผื่อ อย่างน้อยๆปลายังไม่กินก็ปลาเล็กก็เผื่อกินบ้างนะ โอเคทุกคน ก็ตอนนี้ก็ ตกทางปลาเล็กทางปลาใหญ่เนาะ ก็มาลุ้นกันวันนี้จะได้ปลาอะไรกลับบ้านนะ เรียกว่าจะกลับบ้าน มือเปล่านะวันนี้ยังไม่รู้เพื่อนก็มาลุ้นกันนะฮะเวลายังพอมีนะเวลายังพอมี ก็ตอนนี้ก็เพิ่งตี 3นะเพื่อนเนาะ ก็โหน้ำตกอยู่มาเป็นชั่วโมงแล้วนะเพื่อน ก็คันใหญ่ตรงตีไปใหม่นะยังมีตอดอยู่บ้างตอนนี้เงียบแล้วผมว่าน่าจะหมดแล้วคันใหญ่นะ ก็ ลักษณะอย่างนี้ผมว่าปลาถ้าปลาไม่กินนะ น้ำเช้าก็อาจจะมีลุ้นนะช่วงประมาณตี 4ตี 5ฟ้าระเบิดเนาะฟ้าเปิด ก็มีลุ้นอยู่นะฮะก็ ตอนนี้ก็ตีเช่ไปก่อนนะฮะเพื่อนตีเช่ไปก่อนเนาะตีเช่ไปก่อนนะฮะ ก็วันนี้เหยื่อมีเหยื่อมาแค่4ตัวนะปลาทูเพื่อนไม่ได้เยอะ เฮ้ยปลากินเล็ก อยู่บอกว่า ไม่น่าจะอยู่เพื่อน มีปลามันตอดเมื่อกี้เนี่ย ไม่อยู่เพื่อน แค่ตอดเหยื่อฮะ นี่ครับเพื่อน ทีนี้ก็ไม่ต้องเอาก้างออกแล้วกันนะ ลองดู จะไม่เอาก้างออกนะฮะ บางทีปลานะปลาทะเลนะเพื่อนมันไม่เพื่อน มันไม่ได้เรื่องมากเหมือนปลาน้ำจืดนะเพื่อนเนาะก็มันเจออะไรแบบ เจออะไรสดๆมันก็กินหมดเลยฮะ ขอให้มันเหยื่อสดๆให้มีกลิ่นคาวหน่อยเนาะ มันก็เอาหมดแล้ว ว้าวเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็จะตี 4แล้วนะครับ ยังเงียบกริบ แต่ว่าคันเล็กเมื่อกี้เนี่ยปลาตอดอยู่นะเพื่อนปลาตอดอยู่2 ครั้ง 3 ครั้งแต่ มัน รู้สึกว่าน่าจะปลาเล็กนะเพื่อนเนาะมันไม่ลากไปนะมันแค่ตอดเสียงกระดิ่งมาดังเนาะ คันใหญ่นี้ก็ ตอนนี้ก็ตีอยู่ไม้ที่2นะครับเพื่อนยังเงียบกริบเลยเนาะยังไม่ตอดเลยเพื่อนปลาฝูงไม่เข้านะฮะผมคิดว่าปลาไอสากฝูงยังไม่เข้านะเพื่อนเนาะยังไม่เข้าไอสากฝูงเนาะหมายถึงไอสากฝูงอะ ยังไม่เข้า เราต้องมาลุ้นกันช่วงเช้านะช่วงประมาณตี 4 ตี 4 ตี 5นะฮะ บางทีมันก็จะเข้ามา ช่วงตี 4 ตี 5ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีปลาเจ้าถิ่นน่ะ ถ้าเป็นปลาเจ้าถิ่นนะเพื่อนตัวมันจะใหญ่นะไซส์4 up 5 up ก็ดิ่งดังนะเพื่อนปลาตอดอยู่นะขาเล็กนะแต่ว่า มันแค่ตอดนะเพื่อนมันยังไม่ลากนะฮะ อย่างนี้บอกนะเพื่อน ปลาฝงปลาไอสักฝงยังไม่เข้าถ้าเข้าปลาเนี่ยมันโดนไปแล้วนะเพื่อนแต่ว่าต้องรอดูช่วงเช้าอีกทีนึงนะมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่า ตอนนี้มีอยู่2ช้อยให้เลือก ถ้าช่วงเช้าถ้าจะกินนะ อาจจะเป็นปลาเจ้าถิ่นก็ได้นะ ถ้าเป็นปลาเจ้าถิ่นอ่ะไซส์มันจะใหญ่นะเพื่อน มันจะอยู่เป็นคู่นะ เจ้าถิ่นนะปลาเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่เป็นคู่ มาอยู่กัน2 ตัว 3 ตัวอะไรเงี้ยฮะทุกคนมันไม่ใช่ฝูงใหญ่ไง แต่ว่าจะมี ส่วนมากจะไซส์ใหญ่ๆนะไซส์สัก4 up 5 up ปลาตอดปลาตอด ส่วนมาก ต้องมาลุ้นกันเจอปลาเจ้าถิ่นหรืออะไรสักอย่าง ตอด เพื่อนอยู่ปะ อยู่เย้ เจอแล้วครับได้แล้วครับปลาครับ ไม่รู้ปลาอะไรเพื่อน เอาละวันนี้ผมไม่กินแห้วแล้วครับ โดนแล้ว อุ้ยน่าจะปลา ไม่รู้ปลาอะไรเพื่อนแต่หนักๆนะ มีสาย ปลามีสายเพื่อน ว้าวโอ้ยไอ้ค้างตะเภา เจ็ดเค สวยสวยสวย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะฮะ ก็ตัวไม่ใหญ่เนาะ ปลาเล็กเข้าอยู่นะ ก็แสดงอย่างน้อยวันนี้ผมก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะฮะ อย่างน้อยได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ก็ได้อาหารแมวนะเพื่อน มีตอดอยู่เพื่อนคันใหญ่เนาะ ไม่รู้ปลาอะไรตอดแต่เพื่อน มีเงี้ยตึ๊บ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  อยู่ครับเพื่อน เอาหลุด อยู่หรือหลุดวะ อยู่หรือหลุด น่าจะอยู่มั้ง แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเบาๆตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆตัวไม่ใหญ่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรครับทุกคน มาดูกัน ฟ้าบ โอ้ หางเรื่องครับเพื่อน มีปลาต้ออยู่ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ตี 5แล้วเพื่อนๆอีก2 นาทีนะ จะตี 5แล้วครับ รู้สึกว่าปลาเล็กเริ่มเข้านะฮะเริ่มตอดอยู่ อุ้ย เดี๋ยว อยู่วะ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ <coughs> ก็ได้สนุกนะเพื่อนเนาะ ถึงแม้ว่าวันนี้ปลาใหญ่ไม่กินนะฮะ แต่ว่าปลาเล็กก็ยังสนุกอยู่นะฮะ อย่างน้อยก็ได้อาหารแมวเพื่อน ไม่ต้องซื้ออาหารแมวมัน ก็ปลาในต้มให้ไม่กินแล้วกันนะแมวผมอะ มาลุ้นกันปลาอะไรฮะ ปลาวิ่งปลาให้คน ว้าวตัว โอ้โหดูทุกคน ดูตัวสิครับ เห็นไหม เห็นตัวไหมครับ ปลาโคนตัวโคตรใหญ่อะเพื่อน สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ ได้เงี้ย3 ตัว 4 ตัวบอกเลยว่าโหพอกินนะเนี่ย สุดยอดครับ โดนแล้วครับเพื่อน โดนแล้วครับเพื่อน ไอ้สัตว์ ครอบด้วย เฮ้ย ตะขอได้ใช้แล้วเพื่อน ลุงลังเลยนะเพื่อนเนาะ บอกแล้วทุกคน ปลาเจ้าถิ่น นี่นะครับทุกคน เฮ้ย ว้าย นี่นะเขาเรียกปลาเจ้าถิ่น ผมบอกแล้วใช่ไหม ปลาฝูงไม่เข้าอ่ะเพื่อน โอกาสที่จะโดนตัวใหญ่ โอกาสที่จะโดนปลาเจ้าถิ่นเนี่ยปลาเจ้าถิ่น ไซส์นี่มีไซส์5ว้าสุดยอด สุดยอดเลยเพื่อน นี่ครับ เป็นไงเพื่อน นี่นะ สุดยอดครับ มี5 โลได้มั้งตัวเนี้ย สุดยอด โอ้ โดนครับเพื่อนตัวเล็ก สุดยอดครับโดนอีกแล้วตัวหนึ่งปลาเล็กครับปลาเล็ก แต่ว่าเมื่อกี้โดนไอ้สักนะไอ้สักใหญ่สักใหญ่นะเพื่อน น่าจะมีไซส์4 ถึง 5 โลเพื่อนตัวเมื่อกี้เนี่ย ก็กินเวลาตี 5พอดีเพื่อน ถือว่าโอเคอยู่ สุดยอดครับเพื่อน ว้าว นี่ครับ <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะพอฝูงปลาเล็กไม่เข้าครับเพื่อน ถ้าฝูงปลาเล็กไม่เข้านะฮะโอกาสที่จะโดนเจ้าถิ่น ถามว่าเจ้าถิ่นนะที่นี้ปลาใหญ่นะฮะไอสักใหญ่ มันมาเป็นคู่ครับเพื่อนปลาพวกเนี้ย ถ้าเป็นปลาฝูงอ่ะจะมีไซส์สักเต็มที่ไม่เกิน3 โลอ่ะไม่เกิน3 โลเพื่อนปลาฝูงนะ ถ้าเจ้าถิ่นอ่ะจะมีถึง4 5 6 7 8นะครับ โอเคครับเพื่อน ถือว่า น้ำเช้าโอเคนะฮะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ฟ้าระเบิดแล้วนะฮะฟ้าเปิดแล้วเนาะ จะ6 โมงแล้วนะเพื่อนๆเนาะดูสิครับบรรยากาศ แหมทั้งคืน กินไปทีเดียวนะตอนนี้ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็สว่างแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศ ยามเช้านะเพื่อนๆก็วันนี้ก็มาคนเดียวนะเพื่อนมาคนเดียวนะฮะสายเดียว ก็ตอนนี้ก็ได้มา1 แต้มนะปลาใหญ่เนาะ ปลาเล็กก็ได้มา 3-4 แต้มแล้วนะปลาเล็ก ถือว่าโอเควันนี้ก็มาไม่เสียเที่ยวนะเพื่อนก็มีลุ้น ได้ตัวอยู่พอมีตัวอยู่นะฮะ พอได้ตึงมืออยู่นะวันนี้ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะดูบรรยากาศยามเช้านะเพื่อนก่อนที่จะกลับบ้านนะฮะอยากจะได้สัก1 แต้มนะฮะเพราะตอนนี้ก็ได้ไปแค่แต้มเดียวนะเพื่อนตัวใหญ่นะปลาใหญ่1 แต้มนะฮะแล้วก็ปลาเล็กก็ประมาณ 3-4 แต้มนะเพื่อนถือว่าโอเคอยู่นะ ก็น้ำเช้านี้ก็อยากจะได้เพิ่มอีกสักอีกแต้มนึงนะเพื่อนเนาะก็มาลุ้นกัน ก่อนที่จะกลับบ้านนะเพื่อนดูครับเพื่อนบรรยากาศนะฮะก็เนี่ยปลาที่ผมได้ไป วันนี้ นี่ครับ นี่4 ถึง 5 โลได้มาตัวนี้เพื่อนๆ ก็หนักอยู่นะ อ้วนอยู่นะตัวเนี้ย สุดยอด โอ้ โอเคทุกคน ตอด ฝูงปลาเข้าเต็มเลยนั่น
เขาก็มาลง เดี๋ยวมันลงในนั่นกัน ลงอวนลงอะไรกันก็มา
<laughs> เดี๋ยวเรือก็มาล้อม เรือมาผมก็กลับแล้วครับไม่รอ มีปลาตอดอยู่เนี่ย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตกปลามาตั้งแต่ตี 2นะ ตอนนี้ก็เวลา 6:45 นาทีนะเพื่อนๆ ก็ ต้องขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ น้ำดี ได้ปลา มีตัวนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่ ได้ทั้งปลาใหญ่ทั้งปลาเล็ก ถือว่า ได้ทั้งอาหารแมว ได้ทั้งอาหารคนนะเพื่อนๆ ก็โอเคนะฮะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มจริงๆนะเพื่อน เพราะว่าปลาทู4ตัวนะ ได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งก็ คุ้มแล้วนะเพื่อนๆ ถือว่าโอเค อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้บอกเลยว่าฝูงปลาไอ้สัก ฝูงปลาไม่เข้านะเพื่อน ไม่เข้า เมื่อกี้ได้เห็นฝูงปลาไอ้นี่เข้ามานะ ไอ้ปลาซิกูล เข้ามาเป็นฝูงเลย เขาตื้นๆ ผมไม่เห็นปลาไอ้สากควบเลยนะเพื่อนๆ ถ้ามีปลาไอ้สากฝูงเข้านะมันต้องควบแล้วนะเพื่อน แต่มันไม่เข้าครับเพื่อน มีแต่ปลาเจ้าถิ่นนะ ก็ถือว่าโชคดี เอามาคันเดียวนะ คันใหญ่อะยังได้ตัวนะ ถือว่าโชคดีอยู่เพื่อน ถือว่าโอเคนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเพื่อน ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิป แนวนี้นะฮะ สายลุย สายเดียวนะเพื่อนๆ ตกปลาหน้าดินเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม